ความคืบหน้ากรณีชาวบ้านกว่า 100 คนเรียกร้องให้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมและกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับหลังจากที่สมาชิกนั้นถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากว่าขาดส่งเงินเข้ากองทุนและบางคนญาติพี่น้องเสียชีวิตผ่านมา 2-3 ปีกลับยังไม่ได้รับเงินสงเคราะห์นะครับนายประภาสกิจจินดาโอภาสนายกเทศบาล ตำบลวาปีปทุมในฐานะนายทะเบียนสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์มีคำสั่งให้เลิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมและเลิกกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมครับโดยให้เหตุผลว่าไม่สามารถ ที่จะจัดการค่าศพค่าจัดการศพนะครับและสงเคราะห์ครอบครัวให้กับผู้ที่รับผลประโยชน์ให้เสร็จสิ้นภายใน 97 วันซึ่งไม่เป็นไปตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องวิธีการจ่ายเงินค่าจัดการศพหรือค่าจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวการจ่ายและการเก็บรักษาเงินของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครับซึ่งการออกคำสั่งให้เลิกทั้งสมาคมและกองทุนเป็นมติของคณะกรรมการของเทศบาลครับเพราะถ้าหากไม่ยกเลิกก็จะเกิดความเสียหายและขยายวงกว้างมากขึ้นครับ
ตีวงกลมๆเลยว่า 20,000 คน 20,000 คนนี่เสีย คนละ400จะได้เงิน จะมีเงิน8 ล้าน แล้วก็ ที่ผ่านมานะครับการเสียชีวิตของสมาชิก เดือนละประมาณ100 คน ถ้า100 คนเนี่ยได้รับคนละ200,000นะครับ200,000นี้ก็ จะ100 คนก็ประมาณ20 ล้านนะครับ20 ล้านเนี่ยถ้าเกิด20 ล้านแล้วว่าเราได้เงินมามีเงินเพียง8 ล้านนี่มันก็ติดหนี้แล้วนะครับก็ขาดทุนไปแล้ว12 ล้านนะครับถ้าเรายิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งจะ ความเดือดร้อนยิ่งจะขยายวงกว้างขึ้น
สำหรับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมนะครับมียอดค้างจ่ายเงินค่าจัดการศพข้อมูลณวันที่ 31 สิงหาคม 2566 กว่า 749 ล้านบาทครับและกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมมีรายการยอดค้างจ่ายกว่า 722 ล้านบาทรวมแล้ว 2 กองทุนเนี่ยเป็นเงินกว่า 1,472 ล้านบาทครับ